สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับคลิปตลกนะครับของดาว tiktok นะครับ คุณลุงนิราศนะครับ บึงดอกบัวนะครับ ก็ผมได้รวบรวม สิบ คลิปตลกๆนะครับนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ สุดฮาจริงๆนะครับ เป็นยังไงนะครับ ไปรับชมกันเลยนะครับ
有人。
哎呦我的妈！
你别笑。
ผมรู้สึกมาระยะหนึ่งแล้ว มันเหมือนไม่มีใครเห็นผมเลย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองมีตัวตนไหม
คือมึงจะเอาไอ้นี่ไปทำไม
เอาไปขาย
ลำพังเนี่ยเราสองคนเนี่ย
เออ
ก็คือต่างคนต่างภาระกันแล้ว
เออ
แล้วมึงเอานี่ไปอีกไปเป็นภาระอีก
มึงมึง
เอาตัวรอดให้ได้ก่อน
มันรอดได้อยู่แล้ว
有人。
哎呦我的妈！
<laughs> No, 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 no. <laughs>
有人。
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ สวัสดีครับ